ในในการวางแผนธุรกิจ อ่าลูกพี่ลูกพี่ ในการวางแผนธุรกิจ มันจะมีประโยชน์ในตัวของมันมากมาย ที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นวิชาการตลาดและการจัดการการตลาด การเป็นผู้ประกอบการกับอาจารย์โอเรน ในเรื่องของภาษาอังกฤษ ในเรื่องของการวิเคราะห์การเงินและการวางแผนการเงิน แล้วก็การจัดการคุณภาพสินค้า ในแผนธุรกิจเราสามารถนำทุกอย่างเหล่านี้มานำเสนอ หลายๆหลายๆ ครั้งเราไม่รู้ว่าเราเรียนไปแล้วเราจะพิสูจน์ตัวเองยังไง นอกจากว่าเราจะต้องไปทำงานจริง แต่การวางแผนธุรกิจ มันสามารถพิสูจน์เราได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเด้ว่าเราสามารถนำมันไปใช้ได้ยังไง นี่มันเป็นการนำทฤษฎีมาใช้ในสถานการณ์จริง เราได้วางแผนการตลาดออกมาว่าเราจะมีการตลาดยังไง กระจายสินค้ายังไง ดูคู่แข่งยังไง เก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลยังไง และการเป็นผู้ประกอบการ เราจะจัดการว่าเราจะต้องมีแรงงานกี่คน มีเครื่องจักรเครื่องกลอะไรบ้าง เราจะมีการกู้เงินเท่าไหร่ ปีไหนเราถึงจะคุ้มทุน ซึ่งมันสอดคล้องกับวิชาการวิเคราะห์การเงิน เราสามารถวิเคราะห์การเงินได้ว่าเงินที่เรากู้มานั้น มันมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่เราจะใช้เงินคืนได้หรือเปล่า มากไปกว่านั้นก็คือการจัดการคุณภาพสินค้า เราเรียนกับอาจารย์ชารอน เราพยายามที่จะผลิตสินค้าขึ้นมา มีแพ็กเกจ มีมาตรฐาน ว่าเราจะบรรจุเท่าไหร่ จะขายราคาเท่าไหร่ หลายๆกลุ่มก็จะมีทั้งการบริการด้วย และมากไปกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะแสดงออกในเรื่องของภาษาอังกฤษของเราได้ ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่ง เราขอท้าชิงครับ